เอ้ย นี่ นี่พวกพี่ทำอะไรกันเนี่ย
ให้พี่ไปส่งดีกว่า
รถกระบะเก่าๆแบบนั้นอย่าเลยน้องไปกับพี่ดีกว่านะ
แต่ฝนมันใกล้ตกแล้วน้อง รถแบบนั้นไม่มีหลังคา ไปกับพี่ดีกว่านะ
ไปกับพี่ดีกว่าให้อยากปลอดภัยอ่ะมันอ่ะเพิ่งขับรถเป็นไม่กี่อาทิตย์เอง
ไปกับพี่ดีกว่า พี่ว่าปลอดภัยกว่านะ ไปกับไอ้นั่นน่ะ เห็นหน้าหล่อๆแบบนั้นน่ะ มันหื่นนะน้องรู้ไหม
โอ้ยน้องดูหน้าตาก็คงรู้นะว่าใครหื่นกว่ากันอ่ะ
พวกพี่ พวกพี่เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นคนที่รักน้องไง
เป็นคนที่รักน้องไง
เออเออพวกพวกพี่ พวกพี่อย่าอย่าทำอะไรกันแบบนี้เลย พวกพี่สองคนเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ถ้าเพื่อนกันจริงอ่ะ มันไม่มาชอบผู้หญิงคนเดียวกันหรอก
ใช่ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงอะนะในเมื่อรู้ว่าเพื่อนชอบควรจะหลีกทางให้แต่แรกแล้วไม่ใช่มาแข่งกันจีบแบบนี้
น้องคิดดูนะ ใครกันแน่ที่บอกชอบน้องก่อนอ่ะ
หืมน้องฝากบอกมาด้วยนะถึงพี่จะไม่ได้บอกชอบน้องก่อนอะแต่พี่อะมองน้องก่อนเว้ย
ฮะ น้องฝากถามมันดิ แค่มองก่อนเนี่ย ก็ได้เหรอ
น้องฝากถามมาด้วยแล้วมันบอกรักก่อนเนี่ยก็ได้เหรอ
โอ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ทั้งคู่เลย อะไรของพวกพี่เนี่ย พวกพี่อย่ามาทำอะไรกันแบบนี้เลย หนูลำบากใจนะ พวกพี่ก็ไม่ต้องมีแฟนกันแล้วนี่ แล้วมายุ่งกับหนูอีกทำไมเนี่ย
ก็พี่อ่ะอยากได้เราเป็นแฟนจริงๆแล้วนี่นาไม่อยากจะเสียเราไปแล้วอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องลองคบกับพี่นะพี่ดูแลเราเป็นอย่างดีเลยจะคอยมารับมาส่งทุกวันเลยแหละ
เดี๋ยวพี่พาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วย
พี่ซื้อ iPhone ใหม่ให้
พี่ว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปสักคันไหมไว้ขับเล่น
ช่วงนี้ฝนตกนะเอารถยนต์ไปสักคันดีกว่า
น้องชอบขับเรือยอชต์ไหม
เอาเรือดำน้ำไหมน้อง
โอ๊ย ไม่เอา ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะอะไรของพวกพี่เนี่ย
น้อง
เดี๋ยวดิ
น้อง อืม
ฮีเพราะแกคนเดียว
เพราะแกต่างหากอะเกี่ยวอะไรกับฉัน
เพราะแกแหละน้องเขารำคาญแกเว้ย ใครที่กำลังหาซื้อ ไอ ดี Free Fire นะผมหรือว่าอยากจะฝากขาย ไอ ดี แบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงนะผมที่นี่เลยฮะเพจ ไอ ดี Free Fire by nnext ผมรับประกันความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ใจน้อง
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย นี่มาโรงเรียนหนูนะ พี่มาทำไมเนี่ย หนูจะไปเรียนแล้ว
เออก็พี่อยากจะมาสมัครบ้างอ่ะ
หึพี่จะบ้าเหรอ พี่อยู่มหาลัยแล้วนี่ พี่จะมาสมัครเรียนโรงเรียนหนูทำไม
ไม่ได้จะสมัครเรียนจะมาสมัครเป็นแฟนน้องอ่ะ
เฮ้ย ไม่จบอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็มีปัญหากับเพื่อนพี่หรอก
นี่อยู่ด้วยกันสองคนน่ะอย่าพูดถึงคนอื่นดิน้องมองไปรอบๆดิตอนเนี้ยโลกใบเนี้ยมันมีแค่เราสองคนนะ
แล้วยังไงพี่
ก็ไม่ไงหรอกก็แค่อยากจะขอโอกาสให้พี่ได้เป็นคนดูแลน้องอ่ะ
โอ้ย
น้องคิดดูนะว่าประเทศไทยอ่ะมีจำนวนประชากรกี่สิบล้านคนเป็นเจ็ดสิบแปดสิบล้านคนแล้วโลกใบนี้มีกี่ประเทศและเราก็ยังไม่รู้ว่านอกอวกาศอ่ะอาจจะมีอีกโลกหลายๆใบก็ได้น้องคิดดูนะการที่พี่อ่ะได้เกิดมาอยู่ในโลกใบเดียวกับเราได้อยู่ประเทศเดียวกับเรา ได้อยู่จังหวัดเดียวกับเราได้อยู่หมู่บ้านเดียวกับเราแล้วได้มารู้จักเราอ่ะมันเป็นเรื่องยากขนาดไหนแสดงว่าโลกใบเนี้ยมันสร้างให้พี่อ่ะมาคู่กับเราชัดๆเลย
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อืมจริงๆเนี่ย
นี่พี่ หนูถามจริงๆเถอะ ถ้าหนูตกลงยอมให้พี่เป็นแฟนหนูจริงๆอ่ะ พี่จะมีความสุขเหรอ
เอ้าได้เป็นแฟนเราพี่ก็ต้องมีความสุขดิ
ใช่ พี่ได้แฟน แต่พี่อ่ะเสียเพื่อนไปเลยนะ
เออก็
พี่ แฟนอ่ะ ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราไปกี่เดือนกี่ปี แต่เพื่อนที่สนิทของพี่อ่ะ เขาจะอยู่กับพี่ไปตลอดนะพี่ คิดดีๆนะ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็น
เอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย
คือพี่มีอะไรอยากจะพูดกับเราหน่อยอ่ะแป๊บเดียวนะ
พี่ขึ้นมาได้ไง นี่มันห้องเรียนหนูเลยนะ
เออพี่ไปถามเพื่อนเรามาแล้วคาบเนี้ยครูไม่สอน
โอ้ย พี่
นะนะนะแป๊บเดียวพี่ขอพูดอะไรให้เราฟังแป๊บเดียว
อ่าอ่ะมีอะไรรีบพูดมาเลย
ตั้งแต่พี่ได้มาจบพบกับน้องหัวใจก็ฟ้องว่าน้องนี่แหละใช่เลยอยากถามดูว่าน้องนั้นมีใจให้พี่บ้างไหมพี่จะได้ให้ใจคืน
จบแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
น้องคนงามใส่เอวลอยกระโปรงสั้น
ฮ่า
อยากจะรู้ว่าน้องนั้นมีแฟนยัง
ฮ่า
แม้ว่าพี่คนเนี้ยไม่ค่อยมีตังค์
โหย
แต่พี่ก็อยากจะขอฟันเธอนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วนะ ไม่เอาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่จบเลย
พอแล้วพี่ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
ทำไมอ่ะพี่มันหน้าตาไม่ดีใช่ไหมเราถึงไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นพี่ หนูก็บอกแล้วไง ว่าหนูไม่ได้ดูคนที่หน้าตา
แล้วเพราะอะไรอ่ะทำไมเราให้โอกาสพี่จีบเราไม่ได้อ่ะ
ก็จะให้หนูทำยังไงอ่ะ เพื่อนพี่ก็ชอบหนูเหมือนกันอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าไอ้สกายมันไม่ได้ชอบเราอ่ะเราก็คงให้พี่จีบแล้วใช่ไหม
เอ้ย มันไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ดิเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะไอ้กายไอ้กายมันทำให้ความรักของเราสองคนต้องมีอุปสรรค
พี่ พอเถอะนะ หนูว่าพี่อะกลับไปหาเพื่อนพี่แล้วคืนดีกันเถอะ
ไม่เอาอ่ะให้โอกาสพี่เถอะนะ
หวังว่าใคร จะมาจริงจังได้แล้
โอ้ยพี่อย่าพูดไม่รู้เรื่องเลย หนูไปแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
ว
ไปแล้วพี่
หน้าอย่างเราใครเขาจะมารักเขียนเอาไว้บนหน้าผากให้เตือนตัวเองเอาไว้
อืม <laughs> ไอ้กาย แกไปซะ อย่ามายุ่งกับน้องเขาอีก
<laughs> ทำไมฉันต้องไป แกดิต้องไปอ่ะ น้องเขาอ่ะต้องเป็นของฉันเว้ย
<laughs> กล้ามากนะแก กล้ามาก
หน้าตายังกับปลาฉลามว่ายน้ำชนปะการังอย่างแก น้องเขาไม่ชอบหรอกเว้ย
แล้วแกคิดว่าน้องเขาอ่ะจะชอบผู้ชายหน้าตาอย่างกับกิ้งก่าเปลี่ยนสีอย่างแกเหรอฮะ
<laughs> ได้ ได้เลยชิโร่ ถ้าแกไม่ยอมไป ถือว่าแกกับฉันน่ะ ตัดเพื่อนกันเลย
ตัดก็ตัดดิวะ
เออ แค่เรื่องผู้หญิงแกถึงกับจะตัดเพื่อนกับฉันเลยใช่ไหม
ก็แกเป็นคนพูดเอง และฉันก็เป็นคนจริงเว้ย ลูกผู้ชายพอ ตัดก็ตัด
เออ ตัดนะ สรุปตัดด้วย
เออ ตัดเพื่อน ตัดเลย
เออ ตัดไปเลย
ก็ตัดดิ ตัดเลย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว วันหยุดก็ยังไม่เว้น
เออ น้อง พี่ว่าจะชวนไปดูหนังอ่ะ ไปดูหนังกับพี่นะ
โอ้ย ดูหนังมันน่าเบื่อน้อง เดี๋ยวพี่พาไปเล่นสวนน้ำดีกว่า สวนสนุกอะไรเงี้ยปะ
ร้อนจะตาย เราไปหาไอติมกินกันบนห้างดีกว่าป่ะ
โห ไอติม เดี๋ยวพี่พาไปกินอาหารญี่ปุ่นดีกว่า
พอได้แล้วพวกพี่ พอได้แล้ว สรุปพวกพี่จะไม่หยุดทำแบบนี้กันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่หยุด
ยังไงอ่ะ พี่ก็ต้องเป็นคนที่ได้เป็นแฟนเรา ไม่ใช่มัน
ก็รอดู
โอ้ยโอเค งั้นหนูจะบอกความจริงพี่ละกัน
ความจริง ความจริงอะไรอ่ะ
คือจริงๆแล้ว แม่พี่ทั้งสองคนน่ะ เป็นคนจ้างหนูตั้งแต่แรกอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คือ คือไงอ่ะ
คือแม่ของพี่สองคนอ่ะ เขาสงสัยว่าพวกพี่เป็นเกย์กันหรือเปล่าอ่ะ เขาก็เลยจ้างหนูว่าให้ไปทำตัวสนิทสนิทกับพวกพี่ ให้ดูว่าพวกพี่อ่ะเป็นเกย์ไหม แล้วแม่ของพวกพี่ก็ยังบอกว่าถ้าหนูสามารถทำให้คนใดคนหนึ่งชอบหนูได้ด้วยอ่ะ เขาจะให้เงินพิเศษกับหนูด้วย แต่หนูไม่คิดว่าพี่ทั้งสองคนจะมาชอบหนูพร้อมกันแบบนี้นี่
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
อืม
แสดงว่าทั้งหมดที่ผ่านมานี่คือเป็นแผนของแม่พี่ทั้งหมดเลยเหรอ
อืมฮึ
โอ้ยช่างมันเถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนเนี้ยพี่ชอบน้องจริงๆนะ
ไม่ได้พี่ คือจริงๆ หนูมีแฟนแล้วอะนี่ไง พี่บังแฟนหนู
เออ
หวัดดีจ้านายจ้านี่ใครกันเหรอ
เป็นรุ่นพี่ของหนูค่ะพี่บัง เขามาเที่ยวหา
อ๋อจ้านายจ๋างั้นก็รีบๆคุยกันนะจ๊ะว่าแต่นายทั้งสองคนมีอะไรคุยกันเหรอ
เออ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ มาเที่ยวหาเฉยๆอ่ะ
อืม ใช่ มาเยี่ยมเฉย
งั้นถ้าเกิดไม่มีอะไรคุยกันแล้วผมขอตัวแฟนของผมกลับขึ้นไปบนห้องก่อนนะครับนายจ้าพอดีว่าเมื่อกี้ เพิ่งสนุกกันเลย
เออ โอเคครับ
พี่บังอย่าพูดดิอายเขา
จะอายทำไมอ่ะก็หนูไปหลอกเงินพวกคนโง่มาได้ตั้งเยอะแบบนี้เราก็ต้องฉลองกันหน่อย
เฮ้ยพี่บังอย่าพูด
งั้นไม่รบกวนแล้วดีกว่าครับเดี๋ยวพวกผมก็จะกลับแล้ว
ใช่ครับงั้นเชิญขึ้นไปต่อกันเลยครับผม
โอเคงั้นลาก่อนนะจ๊ะนายจ๊ะไปเร็วไปเร็วต่อกันดีกว่าที่รักจ๋าเร็ว
หีพี่บัง เฮ้ยพี่บังอ่ะโธ่
เฮ้ยลิงอุ้มแต่งต่อเลยนะ
อืม
เออ
<laughs> บ้าเออ
เลิกคบเลยเหรอ
อืม <laughs> นั่นนี่เนาะบ้าบ้ากันจังเลยผู้หญิงคนเดียวเลิกคบกันได้ยังไงเนาะ
นั่นดิ <laughs> ใครคิดได้วะ <laughs> เป็นเพื่อนรักกันตั้งนานเจอผู้หญิงคนเดียวกันนะชอบตัดเพื่อนซะงั้น
อืม <laughs> เออใช่ใช่ไม่ไม่ตัดดีกว่าเนาะ
<laughs> อืมตัดทำไมเป็นเพื่อนกันก็ดีแล้ว
อืม
อืม ไปดู nnext ห้องฉันไหม
เอออยาก เตะบอลน่ะ
เตะบอลเนี่ยนะ
ถ้าไม่เตะบอลก็มีอีกอย่างหนึ่งอะ
อะไรอ่ะ
ไปหาสาวใหม่ไหมล่ะ
แน่
ลุย
ลุย
ที่แอบมองเธออย่างนี้ ก็เธอ น่ารักดี ชอบเธอที่เป็นแบบนี้อยากจะเข้าไปได้อยู่ใกล้ๆอยาก